มาดูอารมณ์ความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าเขาเป็นเช่นใดในเวลานี้นะคะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ใช้ไพ่พรหมญาณดู มาดูตัวตนของคุณก่อน ตอนนี้ตัวคุณนะมีความรู้สึกว่า คุณอยากที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วก็ดูสถานการณ์ ยังไม่อยากจะทำอะไรเยอะๆขี้เกียจคาดเดาเหนื่อย ทำมาเยอะแล้วไง ก็อยากจะลองใช้ชีวิตอิสระดูบ้าง ว่าเวลาอยู่คนเดียวมันเป็นแบบไหน โดยที่ไม่ต้องกังวลใจว่าเขาคนนั้นจะติดต่อมาเมื่อไหร่ จะมาหาไหม หรือว่าเขาคิดอย่างไร เพราะว่ามันอาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่าไงอะกลับมาทบทวนตัวเองในช่วงเวลานี้ก็ได้ ที่ตัวคุณอะ มีความรู้สึกว่าการคาดหวังมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียด และทำให้ ไม่มีความสุข